มอไซค์ได้บางหันนี่ฟ้าผ้าหลานแลนเลยก็ยังว่า
ลงหานแล้วมาถาม commentator
ยินว่าออดิชั่น
ตื่นเต้น
เออ มาแตาใส่ละพอลุง
มาแตะบ้านไผ่พุ่นล่ะ
บาดไทย
เออ
เป็นจะไดมาจังหยังเกาะ
เอาก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นออดิชั่นน่ะก็เลยพาหลานมาสมัครสนอก
ร้านบ่เนี่ย
เออ มันข้านเฮ็ดเวียกอยู่บ้านไหม
โอ้ย
เสื้อเสื้ออยู่ดอก
ขย่ำย่ำสิเฮ็ดย่ำสิเฮ็ดเวียงสิมันก็ไปบวชเฮ็ดเวียกกันแล้วมันก็สิออกมา
ตื่นเต้นเลยเหลืออีกเพลงหนึ่งอยู่เหลืออีก
โอ้จักคว่ำตอนละเนาะ
เออ
เพลงเร็วอยู่
มันย่ำเฮ็ดไทยหน้าเด้ไปบวช
น่ะ
ไปบวชอีก
เหลือเพลงเร็วอยู่เหลือเพลงเร็วใช่ใช่เหลือเพลงเร็ว
ประเทศเขาแล้วซิกออกมา
สิออกมามาดีขาไปใส่อ้อยบัดนี้สิสิเขียวสิไปบวช
เหลือเพลงเร็ว ไม่เป็นอย่างผู้ใดอยู่
ก็เลยว่าอยากให้ไปบวชก็เลยว่าสิพามาสมัครนี่แหละ
ครับ
มันแมนบ่ล่ะ
แม่นครับ
ลำใดอีหลีนี่บ่อย่าเลย
ได้ครับ
ลองเพลงก็ได้
ครับ
คือกดดันเนอะเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วไม่ใช่ไม่ดีเก่ง
ซื้อว่าจังใด
ซื้อหยังมึงสิมาเหลียวเบิ่งกูหยัง
นะเก่งมากแล้วนะอืม
ผมบ่ะ
ครั้งแรก
ถามเจ้านั่นล่ะ
แล้วประสบการณ์เห็นบ่
ผม เสียอ้อครับ
เสียอ้อ
นี่ค่ะเอ้ย
ครับ
นามสกุลมีบ่
พี่น้องเบิ่งนะ
มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยังไม่หยัง
ลงเวทีมาให้กอดเอื้อย
มาคือกัน
มาจังไหนต้องข่อยลงรถได้บางหันนี่เนาะก็ตามคิวนาที
จังวะ แล่นออกมาพร้อมกันจังวะ
แล้วตนนะคะนี่หน่อยใน
เรียนมาจังไหนต้องข่อยมายืนก่อนแม่
ดีใจนะคะ
เอาอยู่น้ำกันนี่ละบ่น้อง
เด็กน้อยสิบ
ห่วย
เอาอยู่น้ำกันนี่ละ
ห้าปีพี่น้องนะคะบ่เคยมาเมืองไทยนะคะ
อ่ะโซ่หุ่นอยู่นี่สักก่อน
ครับ
บ่มีการลักเอากลเม็ดกันเด้อ
นี่ประสบการณ์นี่ว่ากับ มากับพี่ลีนะคะกับพี่ต้อมนะคะ
เอาสิลองเพลงหยังก่อนว่า
บางรายร้องเพลงละ
พาพาน้องมาเป็นครั้งแรก
เพลงน้ำตาจ้าน้อย
น้ำตาจ้าน้อย
ครับ
เอาใส่สัน
เก่งแล้วเก่งแล้วอ่า
เอาอันอันเฮ็ดเพลงให้หลานข่อยเนี่ย
โอเคมากเลยนะไหนฟังเสียงเอื่อย
น้ำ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 ตาจ้าน้อย
อันจักเฝ้าบ่เฝ้าอันหมวกคือบ่ถอดเจ้ากันหมวกกันน็อก
ห่วยมันเฝ้าย่านประทันเนาะแต่ปานนั้นก็ไม่แข่งตาแจ้งคิวเฮาอยู่แม่นไหม
ตื่นเต้นแล้วอะ
ก็อย่าผู้ดีรัดคิว
เออคือ
ตื่นเต้นพี่น้อง
คือคุณคุณแท้
เมื่อกี้ก็มาพร้อมกันนะครับ
พร้อมกันจะได้ขึ้นคนละทีอ่ะ
เออเอื่อยมันบอกเสียงค่อยลึก
ชุมพอขึ้นก้อนไหม
จอดรถพร้อมกันแลนแยกกันขึ้น
ๆให้พี่น้องนะคะดีใจ ตื่นเต้นแล้ว
แล้วมาพอกันจุนี่
กดดันแล้วแล้วเออ
เอาบ่เป็นการเสียเวลา
เออสึกตื่น
ให้เพิ่นก่อนเฮาถ่าแป๊บหนึงเด้อ
ให้
อย่าบอกไปเอออย่าบอกพี่
เอาอยุกใกล้กับบ่ได้บ่อย่าเลย
บ่ได้
เอามาดมาดศีลเขาอยู่อ่ะ
มาแล้วนะคะ
มา
นี่ห้ามให้นะคะ
เอาหยับออกเข้าสินที่ฟงใส่เด้
เศร้าเนี่ย.